สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะจ๊ะ มื้อนี้สิมาตำส้มตำนะจ๊ะ ให้แฟนตำให้เนาะ พริก 15 เม็ด แล้วก็ใส่กระเทียมไปสองกีบนะคะ แล้วก็โขลกโขลกโขลกจ้า เนี่ยค่ะ ตำแบบแซ่บๆ เลยจ้า มื้อนี้พากย์เป็นภาษาอีสานนะคะ เพราะว่าตำบักหุ่งแบบแซ่บๆ นัวๆ นะจ๊ะ แล้วเครื่องปรุงใส่อะไรบ้างคะ
มีมะกอกค่ะ
ใส่บักกอกจ้า หั่นบักกอกใส่เลยนะคะ เนี่ย อุ้ย บักกอก
นี่คมมากเลย
บักกอกนี่เฮาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ จะแข็ง บีบใส่เลยค่ะพ่อจ๋า บีบใส่เลยจ้า โอเค
มะเขือเทศค่ะ
แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย มะเขือเทศมันก็จะนัวแบบรสชาตินัวๆ ของเขาเนาะค่ะเนาะ ใส่ยายอ้วนใส่สามลูกนะคะ แล้วก็ใส่บักนาวจ้า
มะนาวหน่อยนึง
บักนาวหน่อยนึง เพราะว่าเฮาใส่อันนั้นไปแล้วเนาะ เฮาใส่
อันนี้ก็ใส่ปลาร้า
ไม่ใช่ปลาร้าค่ะ น้ำเชื่อม
แล้วน้ำเชื่อมครับ
นี่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ จ้า พ่อขาเทฝั่งนู้นค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะจ้า แล้วเฮาก็ใส่ปลาร้าจ้า ปลาร้าแล้วแต่ชอบนะคะ ยี่ห้อหยังก็ตามใจชอบเลยจ้า ยายอ้วนก็แล้วแต่จะมีเนาะ แล้วก็ใส่ปูดอง ปูนาดอง ยายอ้วนดองเองนะคะ หาเองดองเองจ้า แล้วก็โขลกรวมรวมรวมไปเลยจ้า โอ้โห เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ สีสัน น่าอร่อยที่สุดจ้า โขลกให้เข้ากันก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เส้นเนาะจ้ะเนาะ ใส่เส้นบักละกอหรือบักหุ่งบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อื้อหือ ค่ะ แล้วก็โขลกรวมกันไปจ้ะ เป็นไงพี่น้อง จะแซ่บบ่จ้ะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนจ้า โขลกสักพักหนึ่งเฮาก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าแซ่บบ่ กะปูยายอ้วนนี่ไข่พร้อมนะคะ
โอ้โห หอมมากเลย
หอมมากเลยเหรอคะ ครับ ไหนพ่อตักมาให้แม่ชิมหน่อยดิ อันนี้ก็ใส่มือหยิบเลยนะคะ แบบบ้านเฮาเลยเนาะ อื้อหือ แซ่บ พอเลยจ้ะ อันนี้บ่ได้เฟกนะคะ แซ่บอีหลี พอจ้ะ แล้วก็แล้วละจ้า ตำบักหุ่งเฮาเนาะ เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะ อื้อหือ แซ่บเลยจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของยายอ้วนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า